สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่เกาะมาฟูชินะครับ เราสองคนจะพาเพื่อนๆไปตกปลาในมหาสมุทรอินเดียกันนะครับสำหรับทริปทัวร์ต่างๆ ก็หาซื้อกันได้ที่โรงแรมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตกปลาดำน้ำดูปะการังดูปลาฉลามปลาโลมาหรือว่าปลากระเบนนะครับ ก็สามารถหาซื้อกันได้ที่โรงแรมที่ท่านพักนะครับ ราคาก็จะมีหลากหลายแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับทริปตกปลาของผมอยู่ที่ราคา สามสิบห้า เหรียญนะครับ ก็จะพานั่งเรือแบบนี้นะครับ ออกไปจากเกาะมาฟูชิประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะถึงหมายที่เราตกปลากันนะครับ เรือแล่นออกจากท่าเรือเกาะมาฟูชิสู่กลางทะเลนะครับ ห่างออกไปสัก สามสิบ กว่านาทีนะครับ บรรยากาศสองข้างทางระหว่างเดินทางนะครับ ก็สวยงามนะครับโอ้โห ลายล้อมไปด้วยทะเลนะครับ มองไปทางซ้ายทางขวาก็มีแต่ผืนน้ำเนี่ยสีน้ำเงินเข้มแบบนี้นะครับ โอ้โห ลึกน่าดูนะครับ เราแล่นออกมาสักพักใหญ่นะครับ ก็จะมาถึงหมายที่เราจะใช้ในการตกปลาในครั้งนี้นะครับ โดยเบ็ดที่เราใช้เป็นเบ็ดมือแบบนี้นะครับ กลมๆแบบนี้ แล้วก็ใช้เหยื่อเป็นปลาทูน่านะครับ หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครับท้ายเรือเอาแล้วนะครับ หย่อนเบ็ดลงไปแล้ว โอ้โห ดูซิว่าจะได้ปลาอะไรนะครับแหมทีมงานลูกเรือของเราสาวก็อย่างคำบักคำเม่นนะครับ แหมนึกว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ ไม่น่าได้นะครับอย่างนี้
ปลาหนีแล้วปลาหนีแล้ว
โอ้โห น่าจะตีตั๋วเปล่านะครับ ดูครับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกตอนเย็นกลางทะเลมหาสมุทรอินเดียแบบนี้นะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆเลยนะครับ ผมก็ยังง่วนกับการตกปลานะครับ เดินไปหัวเรือมั่งท้ายเรือมั่งนะครับ นี่ครับ โอ้โห ยูทูบเบอร์น่าจะเป็นชาวอาหรับนะครับ ไม่แน่ใจว่าประเทศอะไร แหมตกปลาได้ตัวแรกเลยนะครับของเรือ สีสันสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ตกได้ก็หันไปคุยกับกล้องนิดนึง โอ้โห เป็นไงนี่ฉันตกได้แล้วนะปลาตัวแรก ส่วนผมก็นี่ฮะ หย่อนเบ็ดอย่างต่อเนื่องนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่ามาตกปลาหรือมาให้อาหารปลานะครับ แหม ตกอยู่ชั่วโมงกว่านะครับท้ายเรือหัวเรือข้างเรือไม่รู้จะไปส่วนไหนของเรือแล้วฮะ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ อือหือ พระอาทิตย์ก็จะตกแล้วนะครับ เริ่มจะพลบค่ำแล้วนะครับ แสงก็เริ่มน้อยลงน้อยลง ปลาก็ยังไม่กินเหยื่อนะครับ นั่งตกอยู่นานจนฉันนึกเบื่อ โอ้ย มาเข้าเพลงได้ยังไงฮะเนี่ย อ่า เกี่ยวเบ็ดกันต่อไปครับ อ่า นี่ฮะ การเกี่ยวเหยื่อนะครับ อืม ชิ้นโตๆเลยฮะดูซิวันนี้จะได้ปลาอะไรครับ หย่อนกันต่อไป ไม่รู้เมื่อไหร่จะกินสักทีครับตอดอยู่นั่นแหละครับ ตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตับแต่ไม่ยอมงับนะครับ น่าจะเป็นปลาตัวเล็กนะครับ โอ้โห ไม่รู้จะได้กับเขาเมื่อไหร่นะครับ คนอื่นเขาสาวกันสาวเอาสาวเอานะครับนี่ฮะสาวเหมือนกันครับ สาวเบ็ดขึ้นมาเกี่ยวเหยื่อนะฮะไม่ได้ได้ปลานะฮะ แหม เริ่มมืดแล้วนะครับ ท้องฟ้า นี่ครับและก็ประสบผลสำเร็จนะครับปลาตัวใหญ่เลยนะครับ big fish big fish เสียงตะโกนมาจากท้ายเรือโอ้โห เป็นปลากระมงนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ น้ำหนักก็ประมาณสักสิบกว่ากิโลเนี่ยฮะ อ่าเป็นทีมลูกเรือนะครับ ตกได้ที่ท้ายเรือ พอเริ่มพลบค่ำนี่ปลาชักเริ่มกินดีนะครับ ส่วนผมเนี่ยตกได้ตัวเล็กๆนั่นแหละฮะไม่รู้เป็นปลาอะไรน่าจะเป็นปลาข้างเหลืองนะฮะ นี่ฮะตัวใหญ่นะครับปลากระมง เป็นตระกูลปลาหางแข็งครับ นี่ปลาที่ตกได้ครับเป็นไงฮะ big fish ไปเลยทีเดียว ใครมีโอกาสได้มามาลดีฟนะครับ ก็ต้องมาลองครับกับทริปตกปลาแบบนี้ เป็นบรรยากาศที่น่าสนุกสนานและตื่นเต้นเลยทีเดียวนะครับ หรือจะลองไปตกปลา big game นะครับ เป็นการตกปลาด้วยเบ็ดรอกนะครับ ปลาขนาดใหญ่โอ้โหน่าสนุกเช่นเดียวกันนะครับ